โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ โดยมีนายทั่วพัฒน์คำลือ เป็นผู้อำนวยการ ได้นำนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ สามมิติ หก จุดเน้น สู่การปฏิบัติดังนี้ มิติที่หนึ่ง ด้านนักเรียน จุดเน้นที่หนึ่ง นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย ได้ดำเนินการพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และพัฒนานักเรียนให้อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดคำนวณเป็น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ ครูได้ทำการคัดกรองนักเรียน ด้านการอ่านและการเขียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียน ผลิตสื่อ จัดทำการเรียนการสอนพิเศษ กิจกรรมภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ ที่กระตุ้นให้เกิดความต้องการด้านการอ่านและการเขียน ผู้บริหารสถานศึกษา พี แอล ซี ร่วมกับครูผู้รับผิดชอบ กำกับติดตามสม่ำเสมอ ครูมีนวัตกรรมที่ส่งเสริมด้านการอ่าน และสรุปรายงานผลการดำเนินงานของโครงการ ทำให้ผลการทดสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา จุดเน้นที่สอง นักเรียนเป็นพลเมืองมีคุณธรรม มีทักษะชีวิต โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย มีความตระหนัก และได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เป็นพลเมืองที่ดี โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติสู่การเรียนรู้ และขยายผลสู่ชุมชน ได้จัดทำโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ และได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม โดยมีการจัดค่ายคุณธรรมขึ้นทุกปี ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสภานักเรียน ส่งเสริมให้สภานักเรียนร่วมกิจกรรมพัฒนาตนเองและการเป็นผู้นำ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โดยสภานักเรียนเป็นผู้ร่วมดำเนินกิจกรรมโครงการ จนได้รับโล่รางวัลโรงเรียนปลอดบุหรี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี โดยได้จัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้วิชาลูกเสือ ได้มีการจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือเนตรนารี เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ทักษะชีวิตการเอาตัวรอด และฝึกการอดทน รู้จักการแก้ไขปัญหา และการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย ได้ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิต การคิดและการดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัย นักเรียนได้รับการส่งเสริมทางด้านศิลปะ ได้เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรม การแข่งขันการสร้างสรรค์ภาพด้วยการปะติด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ด้านดนตรี ได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง ด้านกีฬา ได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาระดับอำเภอ ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอลระดับประถม ของกลุ่มอำเภอดอยหล่อ ด้านอาชีพ ได้ฝึกทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน และเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมการทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ มิติที่สอง ด้านครู จุดเน้นที่สาม ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุก เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูทุกคนมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอนที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ และมีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ทุกครั้งตามสภาพจริง ครูทุกคนมีการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกด้วยกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม จุดเน้นที่สี่ ครูสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้และผลิตสื่อการเรียนรู้ ครูทุกคนมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการสอนที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญ และมีการประเมินผลการจัดการเรียนรู้ทุกครั้งตามสภาพจริง ครูทุกคนมีการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุกด้วยกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม มิติที่สาม ด้านสถานศึกษา จุดเน้นที่ห้า สถานศึกษามีความปลอดภัย มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้มแข็ง โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย ได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อม ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ทั้งในและนอกห้องเรียน โดยมีระบบความปลอดภัย สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิต ทางโรงเรียนได้มีการประสานความร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มีครูแดเข้ามาสอนนักเรียนเกี่ยวกับกฎ ระเบียบ การใช้รถ ใช้ถนน รวมไปถึงโทษของการเสพยาเสพติด ปีการศึกษาละหนึ่งภาคเรียน การดูแลสุขภาพร่างกายของนักเรียนทุกคน มีการร่วมมือกับทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยเปายง อำเภอดอยหล่อ ในการเข้ามาตรวจสุขภาพนักเรียนทุกคน อาทิเช่น การตรวจฟัน ตรวจน้ำหนักส่วนสูง ภาวะโรคอ้วนในนักเรียน สุขภาวะอนามัยและโภชนาการของโรงเรียน การอบรมแกนนำนักเรียนอนามัย การสำรวจการรับวัคซีนมะเร็งปากมดลูก ตลอดจนได้รับความร่วมมือจากอสมของตำบลดอยหล่อ ในการเข้ามาสำรวจลูกน้ำยุงลายในโรงเรียน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก เป็นต้น สอง ภัยที่เกิดจากการละเมิดสิทธิ์ นักเรียนโรงเรียนบ้านดงป่าหวาย ได้เข้าร่วมการอบรม ภัย คอลเซ็นเตอร์ กลลวงออนไลน์ บทเรียนราคาแพง ในระบบออนไลน์ เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และเสริมสร้างความเข้าใจ เกี่ยวกับรูปแบบภัยจาก คอลเซ็นเตอร์ และกลลวงของมิจฉาชีพในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนเรียนรู้วิธีรับมือและป้องกันให้กับเด็ก เยาวชน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไปที่สนใจ สาม ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย ได้เล็งเห็นความสำคัญกับการใช้ความรุนแรงทั้งกายและใจ อาทิเช่น การถูกบูลลี่ การทะเลาะวิวาทหรือชกต่อยภายในโรงเรียน การล่วงละเมิดทางเพศ เป็นต้น ทั้งนี้ได้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนระบบสารสนเทศ การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้กับครูผู้สอนในระบบออนไลน์ เพื่อสามารถนำไปปรับใช้กับพฤติกรรมเด็กและวัยรุ่นในโรงเรียน สี่ ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ทางโรงเรียนบ้านดงป่าหวาย ได้มีการจัดทำประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียน คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน เพื่อเป็นหลักประกันในด้านสวัสดิภาพของนักเรียน ในขณะที่อยู่ในโรงเรียน เพื่อลดความเสี่ยงในการรับภาระค่าใช้จ่ายของโรงเรียนและผู้ปกครอง นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ส่งผลให้ไม่มีเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน จุดเน้นที่ หก สถานศึกษาบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย บริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาลได้แก่ นิติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใส การมีส่วนร่วม ความรับผิดชอบ และความคุ้มค่า โดยได้ดำเนินการนโยบายด้านนิติธรรม อันได้แก่ การปฏิบัติตามกฎ ระเบียบ ข้อบังคับต่างๆให้ทันสมัย และเป็นธรรม เป็นที่ยอมรับของสังคม โดยมีความยินยอมพร้อมใจปฏิบัติร่วมกันอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ครูมีมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู มีการแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ ปฏิบัติตามองค์กรวัฒนธรรม เคารพกฎ กติกา มารยาทของสังคม เน้นให้นักเรียนเคารพหลักของประชาธิปไตย มีการเลือกตั้งประธานนักเรียน บริหารงานโดยกลุ่มสภานักเรียน มีการรับฟังความคิดเห็นของคณะต่างๆ อันได้แก่ คณะครู ผู้ปกครอง กรรมการสถานศึกษา และชุมชน ดำเนินการเรียนการสอนโดยยึดหลักความเหมาะสม คือรู้จักคิด พูด ทำ และปฏิบัติงานได้เหมาะสม ถูกกาลเทศะ บุคคล สังคม และสถานการณ์ ตามหลักสัปปุริสธรรมเจ็ด และหลักความยุติธรรมคือ การวินิจฉัย สั่งการ ปฏิบัติต่อผู้อยู่ใต้ปกครอง และบุคคลที่เกี่ยวข้อง ด้วยความชอบธรรม บนพื้นฐานแห่งหลักธรรม หลักการ เหตุผล และข้อมูลที่ถูกต้อง เชื่อถือได้ ตรงประเด็น ด้วยความเที่ยงธรรม คือไม่อคติหรือลำเอียง ดำเนินงานโดยยึดหลักความบริสุทธิ์ คือมีการวินิจฉัย สั่งการ ดำเนินงาน ด้วยความบริสุทธิ์ใจ โปร่งใส ใช้ระบบสารสนเทศสามารถตรวจสอบได้ โดยใช้หลักการ พี ดี ซี เอ ในระบบงานของสถานศึกษาทั้งสี่งาน มีการนิเทศติดตามผล สรุปโครงการ มีการติดตามจากหน่วยงานตรวจสอบภายใน ในด้านการเงิน พัสดุ จากหน่วยงานต้นสังกัด มีการประชุมผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อแจ้งให้ทราบในด้านการดำเนินงานต่างๆของโรงเรียนทุกปีการศึกษา มีการดำเนินงานที่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดทั้งชุมชน มีส่วนร่วมดำเนินการจัดการศึกษา ในโครงการและกิจกรรมของสถานศึกษาที่จัดขึ้นตลอดปีการศึกษา ในรูปแบบของคณะกรรมการ ตลอดจนทางโรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมให้คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมงานต่างๆของหน่วยงาน องค์กร ชุมชน ที่จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเน้นการมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในการดำเนินการจัดการศึกษา ได้ตระหนักถึงความรับผิดชอบร่วมกัน ในผลของการจัดการศึกษาที่มีผลผลิต คือตัวผู้เรียนที่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่แตกต่างกัน มีการพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประชุม วางแผน ร่วมกับคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา มีการติดตามนักเรียนโดยการเยี่ยมบ้าน พูดคุย สื่อสาร สร้างความเข้าใจ และหาแนวทางร่วมกันพัฒนานักเรียน ตลอดจนทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมให้นักเรียน ใช้หลักความรับผิดชอบ ให้เกิดในตัวคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เน้นการทำงาน การทำกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน เกิดความตระหนักในการรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมาย ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินการกับทรัพยากรทางการศึกษาอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุด โดยใช้หลักการ พี ดี ซี เอ เข้ามาตรวจสอบคุณภาพของระบบงานทั้ง สี่ งาน มีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนทุกด้านให้เกิดประโยชน์ และคำนึงถึงหลักความคุ้มค่าอย่างสูงสุด ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมาย และโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมบริหารจัดการที่เข้มแข็ง โดยร่วมกันพัฒนาโรงเรียน ส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินกิจการด้านต่างๆของสถานศึกษา รวมทั้งร่วมพัฒนากำหนดนโยบายและแผนพัฒนาของสถานศึกษา เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่โรงเรียนและนักเรียน โรงเรียนบ้านดงป่าหวาย ใช้นวัตกรรมห้องเรียนคุณภาพ สี่ มิติ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน โดยครูได้นำเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อมุ่งพัฒนาและส่งเสริมประสิทธิภาพของการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ ผสมผสานกับแนวคิด ทฤษฎีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความเหมาะสมกับบริบทของนักเรียนและโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพทางการเรียนรู้ของนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง